มาทำไม
โอ้กูจะลงได้จี
มันบ่ยากดอกภาษาลงซื่อๆมาทำไม
กูลงมาได้ไหม
เฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
ไอ้กูลงเนี่ย
เอา สิเฮ็ดจังได ที่หลังซะบ่
อืม
เอ้ย ถ้าเป็นมึงอยากมึงซา ถือคู่น้ำเอา ขึ้นดีๆ โอ๊ย
โอ้ย แล้วกูเริ่มแล้วนะมัน
มันกบพี่ปู่ มันไงเป็นกล้วยกบมาฆ่ากัน
โอ้ยไว้ปู
ไปจกมึงไป
อี
จบกันเลย
ย่านนี่หยัง
ไป
หึ
อือหือ
งูจังไดกบ ไปลงไปเบิ่ง ไปลงไปเบิ่ง
จบใครกูเบิ่งเนี่ยไป
โอ้ย มันสิลงไปได้
อ๋อกันนี่เนี่ย อืม
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
คุยอะไรวะ
เออ
กบอีหลีเนาะ
เออแม่น
อ่ากบมันมันบ่อยู่ในหั่นวะ
อยู่แต่ว่าสิอยู่หม้องใดเท่านั้นน่ะ
อยู่นั่นน่ะจกเพิ่นเด้อ
อ่ะเดี๋ยวจะตาดู
จัดการ
อือหอยบ่คอยบ่ ขออนุญาตบัตรคำเด้อ
มันต้องอยู่หั่นแหละมันปิดหูอยู่ เห็นหู นี่คือ ซอกหากบนะจ๊ะ เห็นหูมันไหมล่ะ
ไม่ บ่เห็น
ไม่เห็นหูมัน มันมันต้องอยู่ข้างในแต่ว่าเราหาไม่เห็นอะ ไปหาปูไปก่อน
โอ้ยเกือบกับว่าน้ำปีนคนนะบัดนี้ หัวสิแตกยัง
เราคนกินกี่ตมแต่หัวจะเนาะ
ดึงขึ้นทำไมบัดนี้ ขึ้นมาได้ โอ๊ย นี่บ่นะ ได้หอยหัวมัน
มันตายซ้ำที หาให้ได้เด้อ บ่ได้หาเมื่อบ้านเด้อสองคนนี่ ฝนไม่ตกมันจะมีเหรอ
มัน ฝนบ่ตก
ขอก็ขี้ไล่ขี้ไล่ปีนี้
โอ้หอยยังบ่มี
ไม่ให้เดียวเด้อ ความพูดมาก่อน คุยก็ได้หลายได้คุยคือ
แม่งตัวกูบ่ ลงปลา กูบ่มีจักตัว
จากละเห็นแต่ขวยมัน แต่ว่ามันสิมีเนาะ
โอ้ หมดกระไรบัน กูเป็นหรอกครับกู กูก็หิวเขาคือการกูสิกลับหรอก
สิเมียคือกันตัวมึงเมียก็ได้กูหิวคือกันไหม
ได้หวยอันเดียวกูทิ้มหัวคู่หั่นละ
ยืนมา
กูขึ้นก็ได้คือว่ามากกว่ากูขึ้นไหม
ขึ้นมาใช่ไหมไปยืนตายยังไง ก็ขึ้นมาใช่ไหม
กูขึ้นไม่ได้
เอา แล้วจังไดอีกบัดนี้ ย่างมา โอ้ โห สเป็นกูอยากป่านมีลูกหน่อยเนาะ มามา เออ ไป
กูเมียแมงบอกกูหิวข้าว
ปวดขาเนี่ย ไปอาดลาด